ช่วงนี้เนี่ยเวลาเล่นโซเชียลเปิด Facebook เมื่อวานเนี่ยนะก็เห็นคนแบบมาโพสต์โอ้โห นั่งรอรถเมล์กันนานเหลือเกินอะไรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาสักประมาณทุ่มสองทุ่มซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเลิกงานของคนกรุงเทพส่วนหนึ่งนะ บางส่วนก็เลิกแล้วล่ะแต่ไปทานข้าวเย็น นะครับไปเดินเล่นห้างอะไรเงี้ยแล้วกำลังจะกลับบ้าน นะครับแล้วก็จะมารอรถเมล์เนี่ยปรากฏโอ้โห รถเมล์ขาดช่วงไม่มาสักทีรอกันนานที่สำคัญพอรอนานๆ10 นาทีก็แล้ว20 นาทีก็แล้วพอครึ่งชั่วโมงพอมาเริ่มมาปุ๊บปรากฏว่าโอ้โหอัดกันเต็มเป็นปลากระป๋องเลยมากันเต็มคันแทรกตัวเข้าไปยังจะไม่ได้อีก รถขาดช่วงสาเหตุก็บอกว่าเกิดจากรถไม่เพียงพอ เพราะ ช่วงโควิด -19 ที่ระบาดเนี่ย ผู้โดยสารรถเมล์เนี่ยเขาบอกเหลือแค่ประมาณ 20% ก่อนหน้าที่จะมีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยท่านผู้ชมครับรถเมล์ที่วิ่งในกรุงเทพเนี่ย200 กว่าสายเนี่ย เขาบอกแต่ละวันเนี่ยจะมีผู้โดยสารประมาณ1 ล้านถึง1 ล้าน 5 แสนคน นะครับ รวมทั้งแบบรถขสมกรถร่วมอะไรก็แล้วแต่รวมกันหมดแล้วเนี่ยนะครับเป็นล้านคนแต่พอช่วงโควิดมีการ work from home บางคนก็กักตัวบางคนก็อะไรต่างๆเนี่ย เหลือประมาณ 20% เพราะฉะนั้น นะครับขสมกเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนรถร่วมก็ไม่ค่อยได้กลับมาวิ่งก็เลยตอนนี้พอสถานการณ์คลี่คลายคนก็เริ่มกลับมาทำงานเริ่มมาใช้บริการรถเมล์ กลับมาประมาณ 70% ของก่อนที่จะมีการระบาดโควิด -19 นะแต่ เนี่ยรถร่วมรถต่างๆเนี่ย เขาหยุดวิ่งไปบางส่วนแล้วเพราะฉะนั้น รถเลยไม่เพียงพอสิครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงประมาณ2 ทุ่มโอ้โหเขาก็เลยมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็สรุปมาแล้วอย่างแรกเลยคือขสมกและรถร่วมบริการก็จะมีการปรับเที่ยววิ่งให้สอดคล้อง โดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วน หมายความว่าช่วงกลางวันสัก 11 โมงบ่ายโมงบ่าย 2คนยังไม่เลิกงานเนี่ยก็อาจจะให้วิ่งน้อยๆหน่อยแต่พอเลิกงานเนี่ยช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย6 โมงทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยโอ้โหนี่ต้องเพิ่มเที่ยวให้เยอะที่สุดเลยนอกจากนี้นะครับก็จะปรับแผนการเดินรถให้สอดคล้องกับจำนวนผู้โดยสารจริง อย่างที่ผมบอกนะจากข้อมูลเนี่ยขสมกรวมกับรถร่วมทุกชนิดเนี่ยจะมีอยู่200 กว่าสาย นะครับแล้วก็จะมีรถเฉพาะของขสมกเนี่ยประมาณเกือบๆ 3,000 คันนะแล้วก็มีของรถร่วมอีกต่างๆเนี่ยก็ต้องมาดูครับว่าเส้นนี้สายนี้ช่วงนี้มีผู้โดยสารเยอะก็ต้องเพิ่มเที่ยวรถเข้าไปสายนี้ช่วงนี้คนน้อยก็ต้องปรับรถ และขสมกก็จะมีการตัดเส้นทางเดินรถให้สั้นลงเพื่อนำรถมาหมุนเวียนก็จะมีการนำรถจากเส้นทางที่คนใช้น้อยเนี่ยมาวิ่ง นะครับในเส้นทางที่มีผู้โดยสารเยอะอันนี้ก็ควรทำละนะครับนอกจากนี้ขสมกเขาก็การันตีนะครับการเดินรถทุกพื้นที่ให้เพียงพอ ตั้งแต่ตี 5ถึง 4 ทุ่ม นะครับเส้นทางเดินรถนะฮะของรถเมล์ในกรุงเทพเนี่ยรวมกันเนี่ยประมาณ 7,000 ถึง 8,000 กิโลเมตรนะรวมกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาการันตีว่าต่อไปนี้ ตี 5ถึง 4 ทุ่ม รถที่วิ่งอยู่ตามสายต่างๆ200 กว่าสายนี่จะมีเพียงพอแน่นอนโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน